ตลาดย่านอีสต์ลอนดอนเต็มไปด้วยเสียงผู้คนจอแจไม่หยุดหย่อน กลิ่นควันจากร้านขายเคบับผสมกับกลิ่นเบียร์เก่าลอยคละคลุ้ง แสงไฟนีออนกระพริบสะท้อนกระจกหน้าต่างร้านเล็กเก่าๆดูสับสน ริต้าเดินผ่านไปด้วยหัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา เธอเพิ่งเห็นหมออินเดียที่เคยรักเดินควงภรรยาคนใหม่ มือเขาจับแน่นเหมือนประกาศความเป็นเจ้าของที่เต็มไปด้วยอำนาจ หญิงคนนั้นยิ้มสวยแต่แฝงความเย็นชาในสายตาที่จับจ้อง ริต้ารู้สึกเหมือนถูกมีดบาดกลางอกจนแทบหายใจไม่ออก เสียงหัวเราะของพวกเขากระแทกหูเธอเหมือนคำดูหมิ่นตรงๆ น้ำตาซึมขอบตาแต่เธอกัดฟันกลั้นไม่ให้ไหลออกมา หมอวิเวกเคยสัญญาว่าจะรักและดูแลเธอเสมอ แต่วันนี้เขากลับเดินในฐานะสามีที่ภูมิใจกับหญิงอื่น ข่าวลือแพร่สะพัดว่าเขาจ่ายเงินกว่าสามล้านปอนด์เพื่อแต่งงาน ทุกคนซุบซิบกันว่าเป็นแผนซื้อวีซ่าพำนักระยะยาวในอังกฤษ ริต้าเก็บคำเหล่านั้นไว้ในใจจนแทบไม่ไหวจะทน เธอคิดถึงคืนที่เขาเคยกอดและกระซิบว่าเธอคือชีวิต แต่ความจริงที่เห็นตรงหน้าโหดร้ายกว่าฝันร้ายทุกคืน เสียงฝนตกพรำกระทบพื้นหินกรวดดังปอแปะกดดันหัวใจ เธอซ่อนตัวใต้กันสาดร้านเก่าและมองพวกเขาลับสายตา ความหนาวเย็นซึมเข้ากระดูกแต่ใจเธอร้อนดั่งไฟเผา มือกำโทรศัพท์แน่นราวกับจะบีบจนแตกเป็นชิ้นเล็ก เบอร์เก่าของเขายังอยู่แต่เธอไม่กล้าโทรออก ริต้ารู้ดีว่าหากทำทุกอย่างอาจพังจนไม่เหลืออะไร แต่ความอิจฉาและความเจ็บปวดก็ไหลลวนไม่หยุด เธอหวนคิดถึงวันที่เขายังยากจนและเพิ่งมาอังกฤษ เธอเป็นคนช่วยสอนภาษาและหาที่พักเล็กๆให้เขา ทุกความสำเร็จของเขามีร่องรอยมือเธออยู่ในนั้น แต่วันนี้เขาเดินห่างไปพร้อมเงินก้อนโตและหญิงใหม่ ความอยุติธรรมกัดกินหัวใจจนเธอเริ่มคิดสิ่งอันตราย เสียงนาฬิกาหอคอยดังขึ้นบอกเวลาสี่ทุ่มครึ่งก้องไปทั่ว เธอเดินฝ่าสายฝนมุ่งหน้าไปยังแฟลตเล็กของตัวเอง ประตูไม้เก่ากรีดร้องเมื่อเธอเปิดเข้าไปในความเงียบ ห้องชื้นเหม็นอับและแสงไฟสลัวทำให้เธอหายใจหนัก เธอนั่งลงบนเก้าอี้ไม้โยกที่ส่งเสียงดังครืดคราด สายตาจ้องกองเอกสารเก่าๆที่เธอเคยเก็บไว้อย่างลับๆ ในนั้นคือสัญญาเงินกู้และหลักฐานธุรกรรมบางอย่างของเขา ชื่อภรรยาใหม่ปรากฏอยู่ข้างตัวเลขที่สูงเกินจริง ริต้าใจเต้นแรงราวกับค้นเจอประตูสู่ความจริงที่มืดดำ เสียงลมพัดหน้าต่างกระแทกดังปังทำให้เธอสะดุ้งโหยง เธอหยิบโทรศัพท์อีกครั้งและกดค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ข้อความจากเว็บบอร์ดพูดถึงขบวนการแต่งงานปลอมแลกเงิน ทุกอย่างเชื่อมโยงเข้ากับสิ่งที่เธอพบในกระดาษเก่าเหล่านั้น ความโกรธพุ่งขึ้นมาจนเธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึมออก เธอรู้สึกได้ถึงรสคาวเหล็กบนลิ้นเหมือนคำสาบานเลือด หัวใจเต้นหนักราวกลองศึกที่เร่งเร้าให้ลุกขึ้นสู้ เธอปิดไฟห้องและนั่งในความมืดมิดอย่างเยือกเย็น ในความเงียบเธอได้ยินเสียงหยดน้ำจากท่อรั่วดังติ่งๆ เสียงนั้นเหมือนนับถอยหลังไปสู่จุดที่ไม่มีวันหวนกลับ เธอเริ่มจดบันทึกทุกสิ่งลงในสมุดเล่มเล็กสีดำ ตัวหนังสือสั่น เพราะมือเธอสั่นจนแทบจับปากกาไม่มั่นคง คำว่าโกหกทรยศ และเงินสามล้านถูกเขียนซ้ำหลายครั้ง น้ำตาหยดลงบนหน้ากระดาษเลอะเป็นรอยหมึกดำไหลยาว ริต้าพึมพำกับตัวเองว่าความจริงต้องถูกเปิดเผยสักวัน เสียงเครื่องบินแล่นผ่านเหนือท้องฟ้ามืดสนิทเหมือนลางร้าย เธอมองไปยังหน้าต่างและเห็นเงาตัวเองซ้อนทับในกระจก ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยไฟแห่งการแก้แค้นที่ไม่ดับง่าย และในเงานั้นเธอไม่เห็นผู้หญิงอ่อนแออีกต่อไป เธอเห็นเพียงคนที่พร้อมทำลายทุกสิ่งเพื่อเอาความจริงคืน เช้าวันถัดมาอากาศลอนดอนหนาวจัดจนหายใจเห็นควัน ริต้าสวมเสื้อโค้ทเก่าและก้าวออกจากแฟลตด้วยหัวใจหนักอึ้ง ถนนยังเปียกฝนเมื่อคืนและกลิ่นน้ำเน่าบวนทุกซอกซอย เสียงรถบัสสีแดงดังสนั่นปะทะความเงียบของเช้าอึมครึม เธอกอดสมุดเล่มเล็กแน่นเหมือนเป็นอาวุธสำคัญในมือ ข้างในเต็มไปด้วยบันทึกความลับและหลักฐานที่ไม่มีใครรู้ เธอตั้งใจจะตามรอยหมอวิเวกและภรรยาใหม่ของเขา ร่างกายสั่นเพราะความหนาวและความกลัวที่แทรกเข้ากระดูก แต่ไฟในใจผลักให้ก้าวต่อแม้จะเจ็บแค่ไหนก็ตาม เธอเริ่มที่คลินิกเล็ก ซึ่งวิเวกเปิดรับคนไข้ย่านไวท์แชปเพิล ตึกเก่าอิฐแดงมีป้ายสีน้ำเงินซีดเขียนว่า West End Medical หน้าต่างบานหนึ่งเปิดค้าง และได้ยินเสียงคนหัวเราะเบาๆ ริตาซ่อนตัวข้างร้านเบเกอรี่ และเฝ้ามองด้วยสายตาแหลมคม กลิ่นขนมปังอบใหม่ทำให้ท้องเธอหิวจนปวดบิด แต่หัวใจเต็มไปด้วยความโกรธจนไม่อยากกินอะไรเลย ไม่นานประตูคลินิกเปิดออกและหญิงคนนั้นก้าวออกมา ภรรยาใหม่ใส่โค้ทหนังราคาแพง และถือกระเป๋าแบรนด์ดัง เธอสวมแว่นตาดำแต่ท่าทางมั่นใจเหมือนคนมีอำนาจ ริต้ารู้สึกเส้นเลือดบนขมับเต้นแรงราวจะระเบิดออกมา เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปอย่างระมัดระวังไม่ให้ใครเห็น ภาพถูกบันทึกลงเครื่องพร้อมเสียงชัตเตอร์เบาๆแต่ก้องในหัว ทันใดนั้นเธอสังเกตเห็นชายแปลกหน้าสวมสูทยืนอยู่ใกล้ๆ เขาสูบบุหรี่และจ้องมาที่เธอเหมือนรู้ตัวตลอดเวลา ริต้าสะดุ้งและรีบหลบเข้ามุมกำแพงร้านเบเกอรี่ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาเพราะความตื่นตระหนก ชายคนนั้นทิ้งก้นบุหรี่ลงพื้นแล้วเดินช้าๆตามมาทางเธอ เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นดังชัดในความเงียบ ริต้าหันหลังแล้วรีบก้าวเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ เธอเลี้ยวเข้าซอยแคบที่เต็มไปด้วยถังขยะพลาสติกดำ กลิ่นเน่าเหม็นทำให้แทบอาเจียนแต่เธอต้องฝืนเดินต่อ เสียงฝีเท้าไล่ตามใกล้เข้ามาทุกทีจนหายใจไม่ทัน ทันใดนั้นมีประตูเหล็กขึ้นสนิมเปิดแง้มอยู่ข้างทาง ริต้ารีบผลักเข้าไปและปิดประตูทันก่อนเสียงฝีเท้ามาถึง เธอยืนหอบหายใจในความมืดชื้นเหมือนห้องเก็บของร้าง กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นสนิมกัดจมูกจนแสบแปลบ เธอเงี่ยหูฟังแต่กลับเงียบสนิทไม่มีเสียงฝีเท้าอีกต่อไป หัวใจยังเต้นแรงแต่ความอยากรู้อยากอยากเห็นกลับทวีขึ้น เธอค่อยๆหยิบไฟฉายเล็กจากกระเป๋าส่องไปทั่วห้อง ฝุ่นหนาทับซ้อนทุกอย่างจนเหมือนถูกทิ้งไว้นานหลายปี แต่บนโต๊ะไม้กลับมีซองเอกสารใหม่วางอย่างเป็นระเบียบ มือริต้าสั่นเมื่อค่อยๆเปิดดูสิ่งที่อยู่ข้างใน เป็นสำเนาสัญญาการแต่งงานและบัญชีธนาคารแปลกๆหลายใบ ชื่อวิเวกกับหญิงใหม่ปรากฏอยู่เคียงข้างตัวเลขหลายล้านปอนด์ เธอแทบหยุดหายใจเมื่อเห็นลายเซ็นคุ้นตาชัดเจนบนเอกสาร มันคือหลักฐานตรงๆว่าทุกอย่างเป็นการซื้อขายแต่งงานจริง แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบคือรายชื่ออีกหลายคน มีชื่อแพทย์และนักธุรกิจจากเอเชียใต้ซ่อนอยู่ในนั้นด้วย ราวกับเป็นขบวนการใหญ่ที่มีเครือข่ายกว้างไกลเกินคาด ริต้ารู้ว่าตอนนี้เธอไม่ได้เจอแค่ความทรยศส่วนตัวอีกแล้ว แต่กำลังเผชิญกับอาชญากรรมระดับนานาชาติที่อันตรายถึงชีวิต ทันใดนั้นเสียงประตูเหล็กดังเอียดทำให้เธอสะดุ้งเฮือก เธอรีบปิดไฟฉายและซ่อนตัวหลังตู้ไม้ที่เต็มไปด้วยฝุ่น เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้และได้ยินเสียงผู้ชายคุยเบาๆภาษาฮินดี คำพูดสั้นๆแต่ชัดว่าเรื่องเงินสามล้านและชื่อวิเวก ริต้ากัดริมฝีปากแน่นเพื่อไม่ให้เสียงหายใจหลุดออกมา เธอจับสมุดเล็กแน่นเหมือนกรอสุดท้ายป้องกันความกลัว เสียงกระดาษพลิกดังแผ่วเบาและชายคนนั้นถอนหายใจหนัก จากนั้นเสียงฝีเท้าค่อยๆห่างออกไปจนเงียบหายไป เธอรออยู่อีกนานก่อนค่อยๆขยับออกจากที่ซ่อน เหงื่อไหลท่วมแผ่นหลังทั้งที่อากาศหนาวเย็นจนแข็งชา เธอหยิบซองเอกสารติดมือแล้วรีบหนีออกมาจากที่นั่น ท้องฟ้าด้านนอกมืดคล้ำฝนเริ่มตกลงมาอีกครั้งไม่ขาดสาย หยดน้ำเย็นชุ่มหน้าแต่หัวใจยังร้อนรุ่มด้วยความจริงใหม่ เสียงไซเรนรถตำรวจดังไกลๆเหมือนเตือนถึงสิ่งเลวร้ายที่ใกล้เข้ามา ริต้ารู้ว่าเธอกำลังก้าวเข้าสู่เกมอันตรายเกินควบคุม เธอเดินลุยฝนกลับแฟลตพร้อมซองเอกสารที่เปียกชื้น ทุกก้าวเต็มไปด้วยคำถามและความกลัวว่าจะถูกตามเจอ ไฟถนนสลัวสะท้อนบนน้ำฝนเหมือนเงาตาผู้คนจ้องเธอ ในหัวเธอเต็มไปด้วยเสียงกระซิบเตือนว่าอย่าหยุดแม้เสี้ยววินาที เมื่อถึงห้องเธอรีบล็อกประตูและทิ้งตัวลงบนพื้น เสียงหอบหายใจดังสะท้อนผนังแคบเหมือนก้องไปทั่วห้อง เธอค่อยๆเปิดซองอีกครั้งและตรวจดูชื่อทั้งหมดทีละแถว บางชื่อคุ้นหูเพราะเป็นคนในวงการการแพทย์ชื่อดัง บางชื่อเป็นนักธุรกิจที่มักออกข่าวสังคมบ่อยครั้ง ทุกชื่อเชื่อมโยงกับการแต่งงานจอมปลอมเพื่อซื้อสิทธิพำนัก ริต้าเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเบี้ยในเกมมืดที่ใหญ่เกินไป แต่เธอก็สาบานว่าจะไม่ถอยแม้ความเสี่ยงจะสูงแค่ไหน ดวงตาเธอสะท้อนแสงไฟสลัวในห้องเหมือนเปลวไฟสั่นไหว และในความมืดเธอได้ยินเสียงโทรศัพท์สั่นขึ้นอย่างไม่คาดคิด บนหน้าจอปรากฏข้อความสั้นเพียงห้าคำว่าเรารู้ว่าเธอเห็นแล้ว เสียงข้อความที่สั้นและเย็นชานั้นยังคงก้องในหัวริตา เธอมองหน้าจอโทรศัพท์ที่สว่างวาบกลางห้องมืดชื้น คำว่าเรารู้ว่าเธอเห็นแล้วเหมือนมีดกรีดกลางหัวใจ มือสั่นจนแทบปล่อยเครื่องตกพื้นแต่เธอกัดฟันแน่น เธอรู้ทันทีว่ามีคนกำลังจับตาทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เธอรีบปิดไฟในห้องและเลื่อนม่านลงอย่างเร่งร้อน เสียงฝนกระแทกกระจกหน้าต่างดังต่อเนื่องเหมือนคำเตือนหลอน เธอนั่งลงกับพื้นและกอดสมุดเล็กสีดำแน่นจนเจ็บ ในหัวเต็มไปด้วยภาพวิเวกยิ้มกว้างเคียงคู่ภรรยาใหม่ ภาพนั้นเปลี่ยนเป็นเงาดำมืดที่คอยไล่ล่าไม่หยุดหย่อน ริต้าตัดสินใจว่าความจริงต้องถูกเปิดเผยไม่ว่าจะเกิดอะไร เธอหยิบโทรศัพท์และเลื่อนหาหมายเลขนักข่าวท้องถิ่นคนหนึ่ง นักข่าวผู้นี้เคยทำข่าวเรื่องขบวนการคนเข้าเมืองผิดกฎหมาย เธอสูดหายใจลึกก่อนกดโทรออกเสียงหัวใจดังโครม สัญญาณดังไม่นานก็มีเสียงผู้ชายรับสายสั้นๆ ริต้าเล่าอย่างระมัดระวังว่ามีเรื่องใหญ่เกี่ยวกับแพทย์อินเดีย เธอบอกว่ามีหลักฐานการแต่งงานหลอกแลกเงินมหาศาล นักข่าวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนถามว่าเธอรู้แน่หรือไม่ เสียงเขาต่ำและจริงจังจนทำให้ริต้าขนลุกวาบ เธอตอบว่ามีเอกสารทุกอย่างอยู่ในมือและไม่อาจเงียบได้อีก นักข่าวขอให้เธอนัดพบเพื่อดูหลักฐานจริงในวันรุ่งขึ้น แต่เตือนว่าเธอต้องระวังตัวเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก ริต้าวางสายด้วยความรู้สึกทั้งโล่งและหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้นอย่างแรง เธอสะดุ้งจนหัวใจเกือบหยุดเต้นและหยุดหายใจทันที เสียงเคาะหนักขึ้นเรื่อยๆราวกับคนตั้งใจพังเข้ามา เธอรีบคว้าซองเอกสารและซ่อนใต้พื้นกระดานไม้ที่เปิดได้ จากนั้นค่อยๆเดินไปที่ประตูและถามเสียงสั่นว่าใคร ไม่มีคำตอบมีเพียงความเงียบและเสียงฝนข้างนอก แต่แล้วเสียงฝีเท้าหนักๆเดินห่างออกไปจนเงียบหาย เธอพิงประตูตัวสั่นเทาเหงื่อท่วมแม้อากาศหนาวเย็นจัด ริต้ารู้ว่าตอนนี้เธอไม่เหลือทางถอยอีกแล้ว ในค่ำคืนนั้นเธอแทบไม่ได้นอนเพราะความกลัวก่อกลุ่ม ทุกเสียงดังเล็กน้อยเหมือนเสียงเงาของศัตรูแฝงตัวไกล รุ่งเช้าเธอสวมเสื้อโค้ทหนาและก้าวออกสู่ถนนหมอกขาว สายหมอกคลุมทั้งย่านไวท์แชปเพิลเหมือนม่านลึกลับปกปิดทุกอย่าง เธอเดินไปยังคาเฟ่เล็กที่นัดเจอกับนักข่าวคนนั้น กลิ่นกาแฟคั่วใหม่ตีกับกลิ่นบุหรี่ในห้องแคบอับ เสียงช้อนกระทบแก้วดังแผ่วเหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลัง นักข่าวชายวัยกลางคนรออยู่ที่โต๊ะมุมห้องเงียบ เขามองริต้าด้วยสายตาคมเข้มเหมือนอ่านใจทุกอย่างออก เธอหยิบซองเอกสารขึ้นวางบนโต๊ะอย่างช้าๆ มือเขาเปิดดูและขมวดคิ้วทันทีเมื่อเห็นชื่อและตัวเลข เขาพึมพำว่าเรื่องนี้ใหญ่เกินคาดและอาจเกี่ยวกับคนมีอำนาจ ทันใดนั้นประตูคาเฟ่ถูกผลักเปิดแรงจนกระจกสั่นสะเทือน ชายสองคนในสูทดำเดินเข้ามาด้วยท่าทางกดดัน สายตาของพวกเขาสอดส่องจนบรรยากาศตึงเครียดแทบหายใจไม่ออก ริต้ารู้สึกเลือดไหลเวียนช้าลงและฝ่ามือเปียกเหงื่อ นักข่าวรีบซ่อนเอกสารใต้หนังสือพิมพ์บนโต๊ะทันที ชายสองคนนั้นนั่งโต๊ะใกล้และสั่งกาแฟเสียงห้วน แต่สายตายังคงเหลือบมองมาที่เธออย่างไม่ละวาง เสียงเครื่องบดกาแฟดังครืดกลบความเงียบกดดันที่ปกคลุมทั้งห้อง ริต้าพยายามทำใจนิ่งแต่หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก นักข่าวกระซิบเบาว่าพวกนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน เขาบอกให้เธอเก็บของแล้วออกทางหลังร้านอย่างเงียบ ทั้งคู่ค่อยๆลุกและเดินผ่านประตูเล็กสู่ตรอกหลังตึก กลิ่นขยะชื้นและเสียงหนูวิ่งทำให้บรรยากาศยิ่งน่าขนลุก แต่ยังไม่ทันก้าวไปไกลเสียงฝีเท้าหนักก็ดังตามมา ริต้าหันกลับและเห็นชายสูทดำเดินตามใกล้เข้ามา เธอกับนักข่าวรีบวิ่งฝ่าตรอกแคบที่เปียกน้ำฝน เสียงรองเท้ากระแทกพื้นหินดังสะท้อนเหมือนกลองไล่ล่า หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ แต่เธอยังวิ่งสุดแรงกล้า ในวินาทีนั้นนักข่าวสะดุดล้ม และซองเอกสารหลุดมือ ริต้าหยุดกระทันหัน และหันกลับไปคว้ามันขึ้นมา เสียงตะโกนภาษาอังกฤษดังขึ้นว่าอย่าขยับ เธอเห็นเงาวับของวัตถุคล้ายปืนในมือชายคนนั้น ริต้ากรีดร้อง และวิ่งต่อโดยไม่คิดชีวิต เสียงปืนดังสนั่นทำให้หูอื้อ และหัวใจแทบแตกสลาย กระสุนเฉียดผนังก่ออิฐจนเศษฝุ่นปลิวเต็มอากาศ นักข่าวตะโกนให้เธอหนีไปโดยไม่หันกลับ ริต้าวิ่งสุดแรงจนทะลุออกสู่ถนนใหญ่เสียงรถดังสนั่น ผู้คนหันมามองแต่ไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น เธอหอบหายใจหนักมือยังกอดซองเอกสารแน่น ในหัวเต็มไปด้วยคำถามว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ทันใดนั้นโทรศัพท์ในกระเป๋าก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอหยิบขึ้นมาและเห็นชื่อวิเวกปรากฏบนหน้าจอ หัวใจเธอแทบหยุดเต้นเมื่อรู้ว่าเขารู้ทุกอย่างแล้ว เสียงโทรศัพท์ดังสั่นในมือริต้าจนหัวใจแทบหลุดออกมา ชื่อวิเวกปรากฏชัดบนหน้าจอเหมือนคำสาปกลางความมืด เธอไม่กล้ารับแต่เสียงสั่นไม่หยุดจนแทบทนไม่ได้ สุดท้ายเธอกดรับและเงียบฟังลมหายใจปลายสาย เสียงเขาเย็นเฉียบราวมีดบาดเนื้อบอกว่าเธอควรหยุด คำพูดช้าและหนักราวคำพิพากษาที่กดหัวเธอจมดิน เขาบอกว่าความลับนี้ไม่ใช่สิ่งที่เธอควรถือครอง เธอถามกลับเสียงสั่นว่าทำไมต้องทรยศคนที่เคยรัก ปลายสายหัวเราะเบาๆเหมือนเย้ยหยันความโง่ของเธอ เขาบอกว่าทุกอย่างคือธุรกิจไม่ใช่เรื่องของหัวใจ เงินสามล้านซื้อได้ทั้งชีวิตใหม่ และอำนาจในสังคม เขาพูดต่อว่ามีคนพร้อมจ่ายมากกว่านี้เพื่อปิดปากเธอ ริต้าตัวสั่นเหงื่อเย็นซึมออกแม้อากาศหนาวจัด เธอกรีดร้องกลับไปว่าความจริงจะถูกเปิดโปงทั้งหมด ทันใดนั้นเสียงสายถูกตัดเหลือเพียงความเงียบกดทับ ริต้าทรุดนั่งกลางถนนผู้คนจ้องด้วยสายตาสงสัย แสงไฟรถยนต์สาดเข้าตาเหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบอัด เธอรีบวิ่งกลับแฟลตด้วยหัวใจเต้นถี่จนแทบขาดใจ เมื่อถึงห้องกลับพบว่าประตูถูกงัดจนไม้แตกเป็นเสี้ยน ข้างในห้องถูกรื้อกระจายทุกอย่างหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่า ซองเอกสารที่เธอซ่อนไว้ใต้พื้นก็ไม่เหลือแล้ว ริต้ากรีดร้องด้วยความสิ้นหวังจนเสียงสะท้อนทั้งห้อง เธอล้มลงท่ามกลางเศษไม้แตกและกลิ่นฝุ่นเก่าขมคอ ดวงตาเธอพร่ามัวแต่ไฟแห่งความแค้นยังลุกโชนแรง เธอหยิบสมุดเล่มดำที่ยังอยู่และกอดไว้แนบอก เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นหมายเลขไม่รู้จัก เธอลังเลก่อนกดรับและได้ยินเสียงผู้หญิงไม่คุ้นหู น้ำเสียงมั่นใจบอกว่าเธอมีบางอย่างที่ไม่ควรมี เธอถามว่าใครแต่ปลายสายตอบเพียงว่าภรรยาของวิเวก หัวใจเธอแทบหยุดเมื่อได้ยินชื่อที่เกลียดชังที่สุด ภรรยาใหม่บอกว่าหากไม่หยุดทุกอย่างจะจบลงด้วยเลือด เสียงนั้นเย็นและมั่นคงเหมือนประกาศประหารตรงกลางหัวใจ ริต้าวางสายตัวสั่นเทาหลังเปียกเหงื่อเย็นเต็มแผ่นหลัง เธอรู้แล้วว่าสงครามนี้ใหญ่กว่าที่คิดและอาจเอาชีวิต วันถัดมาเธอได้รับจดหมายซองเล็กสอดใต้ประตู ในนั้นมีรูปถ่ายเธอกำลังนั่งกับนักข่าวที่คาเฟ่ ภาพถ่ายมุมไกลชัดเจนจนรู้ว่าโดนติดตามทุกฝีก้าว ข้างหลังภาพเขียนด้วยปากกาสีแดงคำว่าเธอคือตัวถัดไป มือริต้าสั่นจนกระดาษแทบขาดเป็นเส้น เธอเริ่มหัวเราะเบาๆทั้งน้ำตาเหมือนคนใกล้เสียสติ คืนนั้นเธอนั่งจ้องเงาตัวเองในกระจกแต่เป็นรอยแฉก ในแสงสลัวเธอเห็นใบหน้าซีดเผือดเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ในตาคู่นั้นกลับมีไฟแค้นที่ดื้อรั้นไม่ดับ เธอสาบานว่าจะลากทุกคนลงนรกพร้อมกับความจริงนี้ รุ่งเช้าเธอเดินไปที่สะพานลอนดอนบริดจ์ท่ามกลางหมอกหนา เสียงนกนางนวลกรีดร้องเหนือแม่น้ำเทมเหมือนเสียงคร่ำครวญ กลิ่นคาวน้ำผสมกลิ่นสนิมจากราวสะพานบาดจมูก เธอหยิบสมุดดำขึ้นมาและฉีกหน้าสำคัญโยนลงน้ำ กระดาษลอยวนก่อนจมหายไปใต้กระแสน้ำเชี่ยวกราก ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาจากด้านหลัง เธอหันกลับและเห็นวิเวกยืนอยู่ในชุดสูทเข้ม ใบหน้าเขาเคร่งขรึมดวงตาคมเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เขาบอกว่าเธอทำลายชีวิตเขาและทำให้ทุกอย่างพัง เธอตะโกนกลับว่าทุกอย่างพังเพราะเขาโกหกและขายความรัก เสียงฝนเริ่มตกหนักเม็ดกระแทกพื้นสะพานดังระรัว คนเดินผ่านหยุดมองแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ วิเวกก้าวเข้ามาใกล้และคว้าข้อมือเธอแน่นจนเจ็บ เขาพูดเสียงสั่นว่าถ้าเขาต้องสูญเสียทุกอย่างเธอต้องตายด้วย ริต้าดิ้นรนสุดแรงสายฝนไหลเข้าตาจนมองไม่ชัด ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้นเมื่อร่างหนึ่งเสียหลักตกลงแม่น้ำ เสียงน้ำกระแทกดังสนั่นสะท้อนท้องฟ้ามืดครึ้มเหนือสะพาน ฝูงชนแตกตื่นแต่ไม่มีใครแน่ใจว่าใครตกลงไป ริต้าหายใจหอบยืนเปียกโชกกลางสะพานดวงตาเบิกกว้าง ในมือเธอยังเปื้อนเลือดแดงสดไม่รู้มาจากใคร เสียงไซเรนรถตำรวจดังใกล้เข้ามาพร้อมแสงไฟวาบ แต่ในใจริต้ารู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้าย